อย่าลืมนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะก็โทรศัพท์เข้ามาปรึกษาหารือกันค่ะนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 689 3673 นะคะหรือจะส่งข้อความของคุณนะคะโดย SMS พิมพ์ TC เว้นวรรคข้อความของคุณนะคะแล้วตามแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข 4649000 นะคะยังไงก็รีบจะเป็นการส่งข้อความมาก็ได้นะคะหรือจะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันตอนนี้ก็ได้นะคะเราเปิดสายให้แต่ละท่านโทรศัพท์มาสอบถามจะเป็นการนอนไม่หลับก็ได้อาหารการกินก็ได้การฝังเข็มก็ได้การแมะก็ได้หรืออยากจะทราบเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็โทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกันนะคะเราไปพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองอาจารย์
ครับ
คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่าแหม วิธีการทำให้นอนหลับเนี่ยโอเคในทฤษฎีแพทย์จีนอาจารย์ปิงก็แนะนำแล้วว่าการใช้ยาก็ใช้ได้ดี
ครับ
การฝังเข็มเนี่ยก็รักษาได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าเรายังไม่เดินไปถึงคำว่ายากับเข็มละอาจารย์มีวิธีอะไรที่จะดูแลตัวเองในเบื้องต้นได้ไหมคะอาจารย์เมื่อเกิดอาการนอนไม่หลับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ ตรงนี้สำคัญกว่าผมว่า
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
การเข้าสู่การรักษานะฮะมันก็
ค่ะ
ผมว่า ขอให้เป็นขั้นสุดท้ายดีกว่านะฮะการดูแลตัวเองสำคัญกว่า
เป็นช้อยทางสุดท้ายถ้าจะเข้าสู่การรักษา
ใช่ใช่ <coughs> จริงๆการนอนไม่หลับเนี่ยดูมันไม่ยากหรอก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ยาก
ค่ะ
นะฮะ อันดับแรก นะครับก็คือให้ร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ต้องออกกำลังกายเป็นประจำ
อือฮึ
นะฮะแต่ไม่ใช่ออกกำลังกายตอน
ค่ะ
3 ทุ่มนะ
<laughs> กำลังจะนอนนะแหมอยากจะออกกำลังกายเชียวแต่ไม่ได้
<laughs> ใช่ นะฮะอันนั้นไม่ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
กลางวันเนี่ยเราออกกำลังกายนะครับ
ค่ะ
ให้ร่างกาย เลือดสูบฉีดดีหน่อยนึง
ค่ะ
นะครับพอเลือดสูบฉีดดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
เราเผาผลาญเยอะขึ้น
ค่ะ
กลางคืนก็ต้องซ่อมแซมตัวเองเยอะขึ้น
ร่างกายจะเพลียจะหลับได้ง่าย
ร่างกายจะเพลียจะหลับได้ง่ายอันนี้คือเป็นวิธีที่ดีที่สุด
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าเราดูแลตัวเองแล้วเราออกกำลังกายแล้วเราทำอะไรทุกอย่างแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ยังนอนไม่หลับ
อืม
ทำยังไง
ค่ะ
นะฮะ วิธีของผมนะ
ค่ะ
คือผมเคยตามอาจารย์ท่านหนึ่งพระอาจารย์นะฮะนั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะ นั่งสมาธิ
ครับ
อืม
พอนั่งทีเดียวผมจะหลับทุกที
<laughs>
นะครับ
ค่ะ
ก็เลย ไหนๆก็จะหลับแล้วก็นอนทำซะเลย
อืม
นะฮะเวลา เรานอนไม่หลับเนี่ย ทำใจให้สบาย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ทำกายให้ว่าง นะทำใจให้ว่าง
อืม
แล้วนอนทำสมาธิ
ค่ะ
นี่เป็นวิธีการนอนหลับที่ดีที่สุดแต่ต้องใช้เวลาฝึกฝนสักระยะหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับที่เราฝึกทำสมาธินั่นแหละ
ค่ะ
นะครับ
แต่เปลี่ยนจากท่านั่งมาเป็นท่านอนแทนอืม
ใช่ นะฮะ
ค่ะ
แพทย์จีนเราบอกแล้วว่าการนอนนั้นเราต้อง นอนด้วยจิตหลับด้วยจิต
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
จิตต้องหลับก่อน
อืม
กายจึงหลับตาม
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ถ้าคนไหนที่นอนไม่หลับแล้วก็มานั่งนับแกะ ไม่มีใครหลับได้
ใช่ มันจะถามตัวเองไงเอ๊ะเมื่อกี้ฉันนับไปกี่ตัวละเอาจริงๆอาจารย์ไม่เคยเป็น
ใช่
เอ๊ะเราก็ลองนับอันหนึ่งแกะตัวที่หนึ่งวิ่งไปตัวที่สองวิ่งมานับไปนับมาเอ๊ะเมื่อกี้ตัวที่เท่าไหร่ แทนที่จะหลับเราไม่ต้องหลับกันพอดีมานั่งนับหนึ่งใหม่อีก
ไม่ต้องหลับกันเลย ใช่
ใช่ใช่ใช่ฮะ
นะฮะเพราะว่าจิตคนไม่หลับ
ใช่ใช่
จิตคนไม่หลับการรับแกะคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะการรับแกะคือเพื่อให้เราเจาะจงจ่อ ให้ความคิดเราไปอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง
อือฮึ
นะเพื่อให้นอนหลับได้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่หลับหรอก
ค่ะ
นะครับจริงๆนอนไม่หลับหรอกตัวที่จะนอนหลับได้ดีที่สุดคือจิตต้องว่าง
ค่ะ ค่ะ
จิตต้องว่าง
ค่ะ
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยคนไทยเราได้เปรียบ
อืม
นะคนไปประเทศจีนคนไปสอนเขาเรื่องนอนทำสมาธิ ทำไม่ได้
อืม
คนจีน หรือว่าชาติอื่นผมคิดว่าคนที่ เรียนเรื่องสมาธิไม่เยอะ
อืม
นะแต่คนไทยนี่เรียนเรื่องสมาธิเยอะมากตั้งแต่เด็ก
มีการปฏิบัติกันอย่างสม่ำเสมออืม
ใช่ตั้งแต่เด็กผมว่าดีมากเลยตรงนี้
ค่ะ
นะฮะดีมากเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเกือบทุกคน สามารถจะทำสมาธิได้
ค่ะอาจารย์
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่านอนไม่หลับ
ค่ะ
ก็คือ นอนนะฮะหลับตา
ค่ะ
แล้วก็ทำสมาธิ
อืม
แล้วสักพักหนึ่งก็จะหลับตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
มันจะป๊อกไปเลย
ป๊อกไปเลย
ค่ะ
นะฮะแล้วตื่นเช้าขึ้นมาก็จะรู้สึกว่าการหลับนั้นเป็นหลับแบบมีคุณภาพจริงๆแล้วหลับแบบมีคุณภาพคือยังไง
อืม ค่ะ
นะฮะ จะสดชื่นมาก
อืม
สดชื่นกว่าที่เราหลับลงนอนหลับเรื่อยปกติด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะหลังเดี๋ยวนี้ผมก็เลยติดนิสัย
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก่อนนอนให้ทำนอนทำสมาธิเอา
อ๋อค่ะ
<laughs> นะ
ค่ะ
ทำ ถ้าเป็นไปได้ทำเกือบทุกคืน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะอาจารย์
นี่คือ
ข้อที่สอง
วิธี ที่แก้นอน ดูแลตัวเองได้ดีที่สุดนะ
ค่ะ
ยานอนหลับทำไมไม่อยากให้ใช้
อืม
นะฮะผมค่อนข้างจะมีปัญหาครับกับกลุ่มยานอนหลับ
ค่ะ
คนจะว่า เบาๆก็ดี
อืม
นะฮะหรือว่าเป็นแค่ยาคลายเครียดไม่ใช่ยานอนหลับ
ค่ะ
ก็ดีนะ
ค่ะ
ไม่ผมมักจะ ห้ามใช้ตรงนั้น
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าปัญหามาเกิดอยู่ตรงที่ คือที่จิตเรา
ค่ะ
คือการนอนหลับมันอยู่ที่จิต
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าคน ใช้ยากลุ่มพวกนี้ในการนอนหลับเนี่ย
ค่ะ
ตัวยาไม่ได้ทำให้เราติด
ค่ะ
แต่จิตเราจะไปติดยา
มันจะรู้สึกวันไหนไม่ได้กินยานอนหลับรู้สึกจะนอนไม่ได้
ใช่
ใจมันสั่งตัวเองนะ
ใจไม่สั่นตัว
จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยว
คือใจมันไม่ถึงกับสั่นแต่ว่า กังวล
อืม
เฮ้ยคืนนี้ไม่
คืนนี้ฉันไม่ได้กินฉันหลับฉันคงไม่หลับแน่ๆเลย
ได้กินยา ใช่เฮ้ยคืนนี้จะนอนหลับไหม
มัวแต่ใจจดใจจ่อเอาสักเม็ดหนึ่ง
ใช่
ก็เลยห้ามไม่ได้สักที
ใช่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 
อาจารย์คะแล้วเรามักจะเห็นตลอดเวลาว่าในกรณีของคนที่ใช้ยานอนหลับเนี่ยนะคะตอนเริ่มใช้ใหม่ๆเนี่ยอาจจะประมาณแค่ส่วนหนึ่งของยา
ครับ
แต่พอใช้ไปใช้ไปใช้ไปเนี่ยกลับกลายเป็นต้องใช้ยามากขึ้นมากขึ้นแทนที่อาจจะทานวันเว้นวันกลับเป็นวันหนึ่ง
ใช่
ทุกวันทุกวันด้วยซ้ำไปอันนี้มันเป็นเพราะอะไรคะอาจารย์ในกรณีการใช้ยานอนหลับ
คือการใช้ยานอนหลับก็คือยานอนหลับคือแบบบล็อกสมอง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ไม่ให้สมองมาทำงานมากไป
ค่ะ
นะฮะทีนี้การที่ไม่ให้สมองทำงานมากไปเนี่ย
ค่ะ
สมองมันตื่นอยู่อะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมปกติสมองมันตื่นอยู่ตลอดอะ
ใช่ ค่ะ
แล้วคุณไม่ให้มันทำไม่ให้มันใช้มากไป
ค่ะ
นะฮะมันทำหน้าที่ไหน นะฮะมันก็ตั้นกัน
อืม อืม
สมองมันก็ค่อยๆแข็งขึ้น
ค่ะ
นะฮะสมองมันต้องต้านขึ้นมาเพื่อใช่ไหม
มันค่อยๆดื้อขึ้นดื้อขึ้นเรื่อยๆมันเลยกลายเป็นคนดื้อยาไปเลย
ขึ้นดื้อขึ้นไปเรื่อยๆใช่มันก็เลยต้องค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อย่างนั้นไหมอาจารย์ อ๋อ
นะเพิ่มไปถึงจุดหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ อาจารย์เขาบอกเฮ้ยท่าทางจะไม่ดีแล้ว
ค่ะ
เลิกเถอะ
ค่ะ
นะฮะแล้วทำไงนอนไม่หลับ
ค่ะ
ไปหาวิธีอื่น
อ๋อ
นะก็คือมาสุดท้ายเราก็ต้องมาดูแลตัวเองอยู่ดี
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะฮะ
ค่ะ
คือคุณจะใช้ยาขนาดไหนคุณจะ5 ปี 10 ปีก็แล้วแต่
ค่ะ
สุดท้ายคุณก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองอยู่ดีเพราะหมอไม่มีหมอคนไหนที่จะให้คนมาอยู่
อืม
ใช้ยาระยะนานๆนะเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ต้น ดูแลด้วยตัวเองเลย
หลักของอาจารย์เนี่ยจะมีอยู่2ข้อหลักๆก็คือการออกกำลังกายแล้วก็การนั่งสมาธินอกจาก2ข้อนี้ยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะอาจารย์
มีครับจริงๆแล้ว <coughs> การช่วยนอนหลับเนี่ยมีเยอะเลย
ค่ะอาจารย์
นะฮะมีเยอะเลยนะฮะอย่างเช่น เราทราบดีว่า เวลากลางคืนเนี่ย
ค่ะ
นอนหลับเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ให้เลือดหมุนเวียนดีหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้นหน่อยหนึ่งมันก็จะทำให้นอนหลับได้ดี
อืม
นะวิธีทำยังไงนะแช่เอาน้ำอุ่นแช่เท้า
อ๋อ
ก่อนนอนเนี่ยเอาน้ำอุ่นแช่เท้าแช่จนมันเริ่ม หายอุ่นอย่าให้เย็นนะ หายอุ่นก็นะฮะอย่าให้เย็น
ค่ะ
นะแล้วก็ แช่เท้าให้แห้งแล้วก็ขึ้นไปนอนนะครับ
อ๋อแช่น้ำอุ่นก็พอได้
ใช้น้ำอุ่นก็ช่วยได้
อืม
นะฮะ
ค่ะ
หวีผมบ่อยๆครับหวีผมบ่อยๆช่วยได้นะฮะหรือว่าเรานวดหัวตัวเอง
หวีผมเหรออาจารย์ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เนื่องจากว่า ร่างกายเราเนี่ยมันจะมีชีพจร ไม่ เส้นลมปราณนะทุกเส้นนะฮะมันจะบรรจบอยู่บนหัว
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ <coughs> ถ้าบน ทุกเส้นจะบรรจบอยู่บนหัวเนี่ยการที่เราหวีผมบ่อยๆก็ดี
ค่ะ อืม
การที่เรานวด หัวบ่อยๆก็ดี
ค่ะ
นะฮะก็จะทำให้ไปกระตุ้นเส้นลมปราณ
ค่ะ
นะฮะทำให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้น
แล้วรูปแบบการหวีผมหรือว่าการนวดนี่จะยังไงก็ได้ท่าไหนก็ได้
ยังไงก็ได้ท่าไหนก็ได้
แล้วต้องใช้หวีประมาณไหนไหมคะอาจารย์ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นนะฮะ
ไม่จำเป็นนะคะอืม
เขาบอกว่าหวี วันละ100 ครั้ง
หวีสางผมเนี่ยวันละ100 ครั้ง
วันละ100 ครั้ง
อืม
ถ้า ขี้เกียจใช้หวี
ค่ะ
เอานิ้วตัวเองก็ได้
งั้นนวดย้ำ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 หัวเอาเหมือนเวลาเราไปสระผมอะนะอาจารย์นะเออ
ใช่เอา เหมือนผู้ชาย เหมือนผู้ชายหวีผมเอานิ้วนี่หวี
อ่า อ๋อสางผมขึ้นไป
ใช่
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็ได้ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ก็จะช่วยตัวเองได้เยอะเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
การกินนมก่อนนอน
ดื่มนมนะฮะ
ครับ
อืม
ก็จะช่วยได้เยอะนะ
ค่ะ
นมอุ่นๆสักแก้วหนึ่งเนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายเนี่ย
ค่ะ
นอนหลับได้ดีนะ
ค่ะ
จริงๆแล้ว ในน้ำนมเนี่ย มีฤทธิ์ในการช่วยนอนหลับ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
คุณแม่คงกลัวเด็กมันซนไปมั้ง
อือฮึ
ก็เลยผลิตน้ำนมออกมา
อ่า
ให้หลับเถอะกินนมเสร็จแล้วก็หลับเลย
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
มันจะได้โตเร็วหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าน้ำนมเนี่ยเป็น
ค่ะ
อาหารที่มีฤทธิ์ในการ
ค่ะ
สงบจิต
ค่ะ
นะฮะยังไม่ถึงกับนอนหลับแต่มีฤทธิ์ในการสงบจิต
ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะฮะให้กิน นมอุ่นๆสักแก้วหนึ่งนะฮะก็จะช่วยได้เยอะนะฮะแต่ทีนี้
อืม ค่ะ
ตัวนี้ต้องระวังนิดนึง
อืม
นะครับตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะฮะนมนั้นขอให้เป็นนมที่ค่อนข้างจะ จืดหน่อย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ค่ะ
อ้วนเนี่ยเยอะ
อืม
กินนมก่อนนอนถ้าเป็นนมหวาน จะอ้วน
ค่ะ
นะครับมีหลายคนเขาว่าอย่าจับ
ค่ะ
อ้วนทำยังไง
นะฮะ
นะฮะ
ดื่มนมก่อนนอน
ดื่มนมก่อนนอน
<laughs> รับรอง
นะครับ
ไม่เคยไม่ผอม <laughs> ไม่มีใครไม่ผอม
ใช่นะฮะถ้าจะเป็นนมหวานนะครับนมหวานนะครับนี่คือจะช่วยคนได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะฮะ ฟังเพลง
ฟังเพลงนะคะ
นะฮะ ฟังเพลงก่อนนอน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยคนได้เยอะเหมือนกัน
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ช่วยคนได้เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
เพลงเบาๆนะเดี๋ยวนี้มีเพลง
ค่ะ
ประเภทที่ ผลิตออกมาโดยเฉพาะเลย
ใช่
ข่มนอนโดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะใช่เดี๋ยวนี้มีออกมาเยอะ
นะฮะ มีออกมาเยอะเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ เมื่อเร็วๆนี้ผมก็มีคนไข้เอามาให้ผม
ค่ะ
ฟังอยู่ชุดหนึ่ง
เป็นไงคะนอนไหมคะ
เขาบอกว่า ไม่ทราบฮะผมคือบางเรื่องช่วงนี้ผมไม่มีปัญหาเรื่องการนอน
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะเพราะว่า
ค่ะ
ผมจะใช้วิธีนอนทำสมาธิเอา
อืม
นะเพราะคือเข้าไปถึงว่าผมรู้สึกสบายนี่ใช่ไหมผมทำนอนทำสมาธิก่อน
ค่ะ อ่านหนังสือพอช่วยได้ไหมคะอาจารย์การอ่านหนังสือ
ดีเลยครับ
อ๋อ
นะฮะ
ต้องเลือกหนังสือไหมคะ
เอาละเลือกหน่อยนึง
<laughs> ไปอ่านหนังสือผจญภัยแล้วยุ่งเลย
นะฮะ รุ่งเลย
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
หนังสือกิมยงอย่างเงี้ย
อ่าใช่
พออ่านเสร็จแล้วโห ไม่ยอมวาง
ใช่ค่ะ
นะฮะพอตอนหนึ่งผ่านไปอีกตอนหนึ่งเอาไปสักตอนนะเฮ้ยเป็นไง
อ่าอีกสักเล่มหนึ่งอืม
ใช่อันนั้นไม่ไหวแน่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันนั้นไม่ไหวแน่นะ
ค่ะ
ลองหาหนังสือ ไอ้ประเภทที่เป็นหมอนได้อะนะ
ค่ะ
มันหนังสือวิชาการนะฮะเพราะนั้น
หนังสือธรรมะก็ช่วยได้ดี
ครับผม
นะคะอ่านแค่ 3-4 บรรทัดก็รู้สึกเพลียแล้วเหมือนกันช่วยได้เหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับ
นี่คือ6 วิธี 6-7 วิธีง่ายๆที่เราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะนำมาปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตได้อาจารย์กำลังจะบอกว่าต่อให้คุณมาใช้การฝังเข็มของแพทย์จีนก็ดีใช้ยาของแพทย์จีนก็ดีหรือว่าจะใช้วิธีใดก็ดีถ้าคุณรักษาแล้วคุณไม่กลับไปปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตามอย่างที่อาจารย์แนะนำโอกาสที่มันจะกลับมาสร้างปัญหาอีกมันก็มีขึ้นได้อีกใช่ไหมคะอาจารย์
มีขึ้นอีกครับ
แต่ครั้นี้ก็อาจจะมีคำถามตามมาว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมติว่า 1-7 ข้อเนี่ยเราก็ทำแล้ว
ครับ
ปฏิบัติแล้วแต่มันก็ยังนอนไม่ได้อีก
ครับ ครับ
นี่แหละค่ะคือคำถามที่เราจะต้องเดี๋ยวเราจะกลับมาถามอาจารย์ปิงนะคะว่า7ข้อปฏิบัติแล้วมันก็ยังไม่นอน
ครับ
เราจะทำยังไงดีเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ